ก็มาพบกับสวนไม้ด่างบ้านจ่าสูนะ วันนี้ก็จะมาเตรียมต้นไม้ค่ะ EP นี้เตรียมต้นไม้ แพ็คค่ะ แพ็คส่งลูกค้าจ้ะ เตรียมต้นไม้ มีอะไรมั่ง หนึ่ง เรามีข่าด่างค่ะ ข่าด่างลายชัดเจนมาก สอง เราก็จะมี นี่ค่ะ นี่ บอนกระดาดด่างค่ะ นี่เตรียมแพ็คของส่งลูกค้านะ แต่ว่าตอนนี้คือลูกค้า F ไม่เสร็จทีนะคะ F ไม่เสร็จที ขายไม่เสร็จที แต่ก็ส่งก่อนแล้ว ใครโอนตังมาก็คือส่งเลยจ้า อุปกรณ์
น้ำอยู่ไหนอะแม่
พร้อมค่ะ อุปกรณ์พร้อมมาก พร้อม พร้อม ทุกอย่าง สกอตตุงสกอตเทปมีหมด เหล็ก ต่อเดี๋ยวมีตะกร้ามากันนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือเตรียมของส่งลูกค้าก่อนนะคะ นี่คือลูกค้า F แล้วก็โอนตังเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ไม่โอนตังนะคะ เราก็ไม่จัดส่งนะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่ อันนี้คือเตรียมค่ะ รอบนี้มีเต้านี้ แต่ว่าตอนนี้คือกำลังลงขายอยู่นะคะ วันนี้ข่าด่างมาแรงจ้า ต้องยกให้นางงามเลยกับข่าด่างวันนี้ เตรียมค่ะ เตรียมของแพ็ค แพ็คส่งลูกค้ากันก่อนต่อเดี๋ยว โอเค ขอบคุณจ้ะ ฝากติดตาม กดแชร์ กดไลค์ ซับสไครบ์ให้กันนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้ะ เจอกัน EP หน้าจ้า